กระซิบบอกเราสวัสดีค่ะ รถกระบะหล่อๆนะคะ เป็นรถกระบะ Ford Ranger 4 ประตูค่ะ รถยนต์ปี 2012 พร้อมลุย พร้อมขับกันได้สบายเลยค่ะทุกท่าน น้ำไม่ท่วมไม่มีชนหนักด้วยนะคะ เครื่องยนต์ 2,200 ซีซี เกียร์ธรรมดา 4 ประตูค่ะ รถคันนี้บอดี้สวยเดิมๆ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมนะคะ เครื่องเกียร์โดยรวมสมบูรณ์ดี ช่วงล่างพร้อมใช้ ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะทุกท่านสภาพแบบพร้อมใช้งานต่อได้เลยค่ะ ด้านหลังก็ยังสวยค่ะ ห้องเครื่องก็ยังดูดีนะคะ ราคา 228,000 บาทค่ะ สนใจดูรถได้แถวลาดพร้าว 71 นะคะ สามารถนัดไปดูตัวจริงกันก่อนได้ค่ะ โดยการติดต่อนัดหมายกับผู้ขายตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป แต่ควรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะ เพื่อจะได้อัปเดตสถานะตัวรถกันก่อนด้วยนะคะ ภาษี 68 เดือนมีนาค่ะ เรียบร้อยไปแล้วนะคะ สนใจเน้นโทรและไปดูตัวจริงค่ะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายเพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้น อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ ได้มาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ